ปาด มี เต็มทุกหลังบาดนี้คักบ่ เอ้ย ปาดพี่น้องครับ มีแต่กุ้งเด้นี่บ่มีแนวอื่นเลยครับนี่บ่มีแนวอื่นผสมเลย อุ้ย มาแล้ว นี่พี่น้อง มีแต่กุ้งเลยนี่งามๆครับ
พอเหลือก็ใส่กล่องครับเลย เนี่ย พอเราแค่แดงนี่เพราะมันยาบุกวนเลยครับพี่น้อง อันนี้เป็นอาหารครับอาหารที่เขาจะไปใส่แมลงครับมื้ออื่นมาลุ้นกันครับพี่น้องครับ นี่ครับ อีกหน่อย
โอ้โหแม่ง
นี่ครับพี่น้องครับ มัดเร็วๆครับ เราก็จะไปใส่ในไส้กุ้งครับบัดนี้ คืนจะมาลุ้นกันครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับ Esan bantidcee ครับ มื้อนี้คือเก่าครับ อากาศดีตอนเช้าครับ มื้อนี้ พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศการยามไส้กุ้งครับ หลังจากที่หมู่บ้าน ผมได้มาใส่ไว้กับ ทีมงานครับ แล้วก็พิเศษก็คือเฮาได้แต่งใส่ปากใส่กุ้งครับพี่น้องครับ ตอน รอบที่แล้วก็ เฮาได้ใส่กุ้งใหม่มาเฮาบ่ได้แต่งปากมันก็ค่อนข้างที่เข้าหน่อยครับ รอบนี้พาพี่น้องไปเบิ่งกัน ว่า หลังจากที่เฮาแต่งแล้ว มันสิหมานหรือบ่หมานครับ ไปครับไปลุ้นนำกันครับพี่น้องครับ รอบที่แล้วนะครับพี่น้องครับเฮาใส่ ฟังทางพุ่นครับ รอบนี้เฮาเปลี่ยนหมายครับก็เลยเปลี่ยนฝั่งมาใส่ครับมาลองเบิ่งว่ามันสิหมานบ่ มื้อนี้ยังสิไปเฮ็ดงานอยู่ครับพี่น้องครับก็เลยมาแต่เช้าแหน่จักหน่อยมืดแหน่จักหน่อยเด้อครับ นี่ครับเดี๋ยวไปยามฝั่งพุ่นมาก่อนครับ มาทีมงานครับ เจ้าของเนื้อชาโคครับ ไปเอา ลุ้นกันครับพี่น้องครับหมานบ่หมาน เบิ่งกันครับพี่น้องครับหมานบ่หมานหลังแรกครับ
มดเยอะมาก นี่อันนี้ที่เราลองใช่ป่ะเราลองไว้ข้างล่างใช่ไหม
ใช่
นี่ โอ
โอ้พี่น้องครับ
้
พี่น้องครับหมานอยู่ครับ นี่ครับหลังแรกครับ โอ้พี่น้องครับเกือบมันเกือบ 3-4 ขีดหมดครับนี่ โอ้หมานอยู่หมานอยู่ได้อยู่ได้อยู่ครับ โอ้ ได้คักแท้รอบนี้ ไปครับไปหลังต่อไปครับ เบิ่งกันครับพี่น้องครับหลังที่สองครับ เป็นแบบนี้ ป๊าด ตอมมึงตอมพี่น้องมึง
ไม่
ป๊าด มันอยู่ครับพี่น้อง ป๊าดแม่น คัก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 ไปหลังต่อไปเข้าบัดนี้ โอ้สุดยอดเลยพี่น้อง
นำเสนอ
สุดยอดเลย กับบรรยากาศครับพี่น้องครับ อากาศสุดยอดผู้นกเป็ดนกเป็ดลอยเล่นน้ำน้องๆอยู่พุ่น เป็นไง เต็มทุกหลังบ้านนี้คักบ่ เอ๊ะ ป๊าดพี่น้องครับ มีแต่กุ้งเด้นี่บ่มีแนวอื่นเลยครับนี่บ่มีแนวอื่นผสมเลย ไปครับหลังต่อไปครับ นี่บ่ได้ใส่ไก่กันครับพี่น้องครับนี่ใส่ตุ่มกันไปนี่แหละ เบื้องหลังนี่ครับ เป็นไง โอ้หลังนี้บางอยู่ครับ เหยื่อมันหลุดเนาะ โอเค แต่ ก็ถืออยู่ครับถืออยู่ จังหน่อย แต่บางก็3หลังครับ4 5หลัง อันนี้อยู่ป่าหญ้าครับพี่น้องครับ มาเบิ่งว่าหลังอยู่ป่าหญ้าหลังแก่งๆอะไรหม้องใดถือ โอ้อันนี้ก็ถืออยู่ครับถืออยู่ แม่น
หลังนี้
เอาบาดนี้ คัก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 ไป
หลังที่ห้า
กี่หลังแล้วห้าหลังแล้วป่ะ โอ้ หลังต่อไปครับพี่น้อง ครับพี่น้องใส่ใกล้ๆกันครับบ่ได้ใส่ไกลกันครับ จะมาใส่ตรงนี้ครับเบิ่งกันครับ เป็นได ขึ้นหลังมุ้งเนาะ เหยื่อยังไม่จม เบิ่งครับพี่น้องครับ โอ้ถืออยู่ถืออยู่ถืออยู่ครับ อุ้ยถ้วยน้อยหนึ่งเลยนี่รอบเดียวนี่ถ้วยน้อยหนึ่งเลยนี่ ตกแล้ว โอ้โดดออกจากหลังมุ้งเต็มเลย เหยื่อไม่จมเลยออกหลังมุ้งเนาะ เป็นไง โอ้ หลังนี้คักกันพี่น้อง นี่มัน ยอด ไปถือหลังนั้น กี่หลังแล้ว
7ใช่ป่ะ
7 8 9เนี่ย หลังที่10อยู่ไหนปะโอ้เนี่ย10ใกล้ๆกันเนี่ย
9 8 9 10นู่นเนี่ย
นี่ไงใกล้ๆกันเออ ครับพี่น้อง ใส่ใกล้ๆกันเลยครับบ่ได้ไปใส่ไกลครับใส่ใกล้ๆกันเลยนี่หลังหนึ่ง พูดอีกหลังหนึ่ง พูดอีกหลังหนึ่งใกล้ๆกันครับ ก็หลังจากที่เราแต่งมาครับพี่น้องครับรู้สึกว่าสิเข้าหลายเข้าหลายเป็นหลายคักเลยล่ะ ไปคือบ่
ไว้
อู้ เบิ่งเนี่ยเบิ่งเนี่ย สวรรค์แท้หั่น ปาด สุดยอดสุดยอด ปาด
8 9 10 11
โอ้ถือหลายคัก ไปเบิ่งหลังอีกสองหลังครับ อู้ตะสวรรค์กับกุ้งไหม เขาหลายคัก เป็นได้หลังนี่วันนี้ ฮะ แม่น อุ้ย เป็นไง โดดคักแท้ อุ
ไม่เสร็จตายแล้ว
้ยนี่ก็บ่น้อยหนากันพี่น้อง วัว เนี่ย โอ้พวก ไปหลังสุดท้ายมานี่ ว้าถือคักแท้ แม่น ตายตายตายตกแล้ว โอ้ถือคัก ถือคักถือคักพี่น้องครับ อันนี้ใส่ไว้ตั้งว่านครับบ่ได้ใส่ให้พี่น้องเบิ่งครับมันมืดโพด ถ่ายไปกับมืดก็สิแนมบ่เห็นคือเก่า ก็เลยว่าเอาตอนยามดีกว่า
ลอยพี่
นี่เหยื่อลอยใช่ไหม เหยื่อลอยน่าจะไม่เข้า โอ้พี่น้องครับคันเหยื่อลอยนี่เป็นทรงบ่เข้าหลายปานใดครับพี่น้องครับ เหยื่อมันลอยข้างบนครับมันต้องให้เหยื่อมันจมจักหน่อย แต่ก็ได้อยู่ได้ถ้วยน้อยหนึ่งอะครับ มันไปเดี๋ยวสิไปเทให้พี่น้องเบิ่งครับว่ามันได้น้อยได้หลายปานใดครับเดี๋ยวไปเทเบิ่งไปเบิ่งตอนเทครับ ครับพี่น้องครับ <coughs> เบิ่งผลงานครับ พอดีเมื่อกี้นี่ แวะขายให้ร้านตำบักหุ่งครับ100ครับ เหลืออยู่ จักหลัง
หกหกป่ะ
เหลืออยู่6หลังครับพี่น้องครับนี่ครับ
ไม่รู้
นี่ครับพี่น้องครับโอ้ยสวรรค์ดีๆกุ้งเพิ่งเลยเพราะเครื่องหมอบ่เฮา
สวยสวยสวย
นี่ใส่งามครับพี่น้องครับ เหลืออยู่6หลังครับเบิ่งหันบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งครับ จอดขายเขาเจ้าเลยข้างทางเลย หมานอยู่ถือว่าหมานอยู่ครับมื้อนี้หมานครับ บ่ขายแพงครับ ขายแบบแกกเนาะ อู้ยไง กุ้งแมวอู้บาดครับพี่บัด ดีหน่อยมันแก้ง่ายเนาะ อุ้ย
เนี่ยมันละ
เนี่ยพี่น้อง ตะกุ้งเลยนี่งามๆครับ โอ้ เบิดแล้วไป
ยังตอนสุดท้าย
หลังสุดท้ายเหรอ เอื้อ โลกว่าทั้งนั้นน่ะ
โอ้เกิน
เนาะ โลเกือบ โอ้ครับพี่น้องครับ
ใส่เจ้า
นี่ครับ ดูไหมงามครับตรงนี้โอ้นี่ตัวพ่อกินครับ ครับผมพี่น้องครับมื้อนี้ก็คือว่าหมานครับหมาน กับทีมงาน2คนครับเจ้าของชาโก้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปครับ ครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับผม